สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องที่รักเอ๋ย คนมีความเชื่อ และรู้จักที่จะนำเอาความเชื่อ มาค่อยๆปรับใช้ในชีวิตของตัวในทุกๆวันนะพี่น้องนะ แม้มันจะไม่ง่ายนะ แต่เขาก็ พยายามที่จะมองให้เห็น พระหัตถ์ของพระ ที่ทรงคอยช่วยเหลือประคับประคองชีวิตมนุษย์เรา ที่ต่างคนต่างก็ออกไปใช้ชีวิตของตัว และรู้ว่าจะผ่านทุกช่วงเวลานั้นไปได้ ถึงจะมีความยากลำบากรอ เขาอยู่เสมอ แต่ชีวิตของเขา จะลำบาก อย่างมีความสุข ชีวิตของคนมีความเชื่อเช่นนี้นะพี่น้องนะ เขาได้ทำให้วันทุกวันในชีวิตของเขา ที่เต็มไปด้วย ความเหนื่อยล้าหงอยเหงา กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้าของสวรรค์พี่น้อง เขาสามารถ ทำให้ถ้วยกาลิกส์ ที่ เขาถูกบังคับให้ต้องดื่มอยู่ทุกวันพี่น้อง กลับกลายเป็น ถ้วยเหล้าองุ่นที่เขาใช้ดื่มฉลองชัย สำหรับความสำเร็จในชีวิตของตน ได้อย่างน่าชื่นตาบาน ทำให้การยืนแทบเชิงกางเขน กลับกลายเป็นการได้รับเกียรติยกขึ้นเป็นราชินีสวรรค์พี่น้อง มารี อย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อที่สามสิบ บทเทศสำหรับวันที่ยี่สิบ ธันวาคม พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ